ได้ยินไหมว่าเขาพูดอะไรกันอะ
ไม่ดีเลยอ่ะ ไกลมากอ่ะ
ดูไม่ออกเนี่ย อะไรอ่ะ
รถ ตาของคุณ
สวยเหรอ
มีขี้ตาอยู่
ไอ้หมา
ไอ้วะ เป็นอะไรก็บอกว่ามีขี้ตาก็เช็ดสิโว้ย อะไรวะ เอาแล้วไม่ดูแล้วเหรอรถ
ไม่ดูแล้ว
ให้ช่วยไหม
ไม่ต้อง
เอา อะไรวะ
ตกหลุมรักเธอจริงๆอย่างนี้ก็ยิ่งเจอ
IQIYI。